เรื่องของกลวิธีในการโน้มน้าวใจคนนะ ถือว่าเป็นหนึ่งในศาสตร์ทางจิตวิทยาที่สำคัญมากเลยทีเดียว ซึ่งก็เชื่อว่าในยุคนี้ไม่ว่าใครจะประกอบอาชีพอะไร ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการการปฏิสัมพันธ์ที่ดีทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็ต้องการให้ลูกน้องรัก ทำอาชีพค้าขายก็ต้องการซื้อใจลูกค้า ถ้าเป็นพนักงานก็ต้องการเอาชนะใจเจ้านายให้ได้ แม้แต่เป็นนักศึกษาเองก็ตามเป้าหมายก็คืออาจจะคงหนีไม่พ้นที่จะต้องพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของตัวเองต่อครูอาจารย์ เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ทักษะการพูดถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญมาก ฉะนั้นแล้วนะคะ คงจะไม่เกินไปนะ ถ้าจะบอกว่าเทคนิคการพูดเพียงนิดเดียว อาจจะเปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์และมุมมองของคุณต่อคนอื่นไปเลยก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หยิบยกเรื่องของจิตวิทยาการโน้มน้าวใจคนใน สิบ วินาทีมาพูดให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว โดยเขาได้เคยทำการพิสูจน์เทคนิคเหล่านี้ โดยการเดินไปในตรอกอันน่ากลัวในแถวมหานครนิวยอร์กช่วงเวลาประมาณราวๆตีสาม แล้วก็ใช้เทคนิคการพูดนี้นะคะ พูดคุยกับคนที่อันตราย แล้วก็โน้มน้าวให้บรรดาคนเหล่านั้นแชร์ข้อมูลส่วนตัวของตัวเองให้แก่เขา โดยเขาได้ยืนยันว่าเทคนิคนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าร้อยครั้งเลยทีเดียว มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่านักเจรจามืออาชีพเขามีเทคนิคอะไรที่สามารถพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และก็ง่ายดายขนาดนั้น ข้อที่หนึ่งนะคะจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองให้มันชัดเจน ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจน คือธรรมชาติของทุกคนต้องการแน่ใจว่าตัวเองกำลังเจรจาอยู่กับคนที่สามารถไว้ใจได้ ดูมีความจริงใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีคุณสมบัติที่ทำให้เขาชื่นชอบคุณได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ขณะที่การเจรจากำลังดำเนินไป คุณต้องสร้างรูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายของคุณในหัว เพื่อตอบสนองต่อคำตอบของคู่สนทนาให้ภาษากายของคุณแสดงความเห็นด้วย แม้คุณจะไม่ได้เอ่ยพูดคำนั้นออกมาก็ตาม คุณต้องหลังตรง ยิ้มแย้ม ฝ่ามือเปิด และก็พร้อมที่จะปิดการเจรจาตลอดเวลา ซึ่งมีผลการวิจัยชี้ว่า ถ้าคุณตัวงอ หรือว่ายืนหลังไม่ตรง มันจะมีส่วนทำให้สมองของคุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบประสาทได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้นะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพของสมองมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ทำให้การพูดของคุณดูไม่โฟลว์หรือไม่ลื่นไหลนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะต้องรีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายนั่นเอง ขั้นตอนนี้จะมาสอนวิธีการผ่อนคลายตัวเองด้วยวิธีการหายใจจากความประหม่าและก็ความกังวล โดยผู้ที่ทำการทดลองที่ชื่อว่าเจมส์นะคะ เขาได้นำเทคนิคการหายใจง่ายๆของตัวเขาเองมาแนะนำกันดังนี้ค่ะ ก็คือให้หายใจลึกๆ ให้อากาศไหลเข้าสู่หน้าท้อง แล้วก็หายใจออกสามครั้ง โดยขณะที่ผ่อนลมหายใจออก ให้พยายามจินตนาการว่า หน้าท้องของคุณ ผ่อนอากาศออกจนหน้าท้องสามารถไปแตะหลังได้ โดยวิธีการคิดแบบนี้จะช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่สามค่ะ งดคำว่า อ๋อ อืม เอ่อ อ่ะฮะ หรอ อะไรอย่างเงี้ย คือวิธีการตอบโต้กับคู่สนทนาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะมีผลต่อระบบการทำงานของภาพลักษณ์ตัวเรานะคะ ต่อสมองของอีกฝ่าย ซึ่งพบว่าการที่เราใช้คำโต้ตอบอย่างเช่น อ่ะฮะ อืม อ๋อหรอ ถ้าเกิดว่าใช้ลักษณะเนี้ยคำแบบเนี้ยเพื่อแสดงความเข้าใจในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดนั้น จะมีผลทำให้สมองของอีกฝ่ายตีความว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ไร้สาระและก็ดูไม่ฉลาด โดยจากการรีเสิร์ชนะคะ พบว่าวิธีการพูดที่ถูกต้องก็คือ ปล่อยให้คู่สนทนาพูดจนจบ แล้วก็ทิ้งช่วงเวลา สอง วินาที ก่อนที่จะตอบออกไป นอกจากนี้เจมส์เขาก็ยังแนะนำว่าการที่เราทำการวิเคราะห์หาคำตอบไปด้วยขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดนั้น จะทำให้สมองของเรารับข้อมูลได้ไม่เต็มที่ โดยเขาได้แนะนำให้ตั้งใจฟังจนจบ แล้วก็ค่อยทำการวิเคราะห์ข้อมูล วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ข้อที่สี่นะคะ อันนี้เป็นแนวคิดหกหลักที่ช่วยเสริมสร้างเทคนิคการพูดของคุณให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเขาได้แนะนำให้ยึดหลักเหล่านี้ทุกครั้งที่คุณจะพูดอะไรออกไป อย่างแรกก็คือต้องไม่เร่งรัด อย่างที่สองต้องแตกต่าง อย่างที่สามต้องมีประโยชน์ อย่างที่สี่ต้องตรงประเด็น อย่างที่ห้าต้องเป็นมิตร และอย่างที่หกต้องไม่มีข้อกังขานะคะ ใช้หกเทคนิคนี้นะเพื่อเสริมสร้างในการพูดของคุณให้ดูดีมีประสิทธิภาพ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้าก็คือความปรารถนาของคู่สนทนา ทุกคนคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้าไหมคะ อันนี้เป็นประโยคที่เราได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ในโลกของธุรกิจเนี่ย นักลงทุนก็เปรียบเสมือนเด็กคนที่เราจะยื่นขนมให้ แล้วเรานี่แหละที่เป็นคนแปลกหน้า เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เด็กคนหนึ่งกล้าที่จะยื่นมือมารับของจากคนแปลกหน้าอย่างเรา และนี่ก็คือหลักความปรารถนาของลูกค้าที่เจมได้แนะนำว่า เมื่อเราตอบสนองหลักนี้แล้วจะทำให้คู่สนทนาของเรามีความพอใจมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยนะคะก็คือการทำให้เขารู้สึกยอมรับ ต่อมาก็คือการทำให้เขารู้สึกกลับเป็นหนุ่มสาว การทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย การทำให้เขารู้สึกปลดปล่อย การทำให้เขาเลื่อมใส การทำให้เขาพอใจในค่าตอบแทน และก็การทำให้เขาเข้าใจในผลที่ตามมานั่นเอง ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก จะต้องกล้าที่จะคัดค้าน ไม่ว่าใครก็ยอมที่จะต้องมีจุดผิดพลาดกันทั้งนั้น หากคุณกล้าที่จะรู้จักเตือนคู่สนทนาคุณในจุดที่เขาผิด และแก้ไขให้ถูกต้อง มันก็จะสร้างความประทับใจให้กับคู่สนทนาได้ไม่ยาก อีกทั้งยังเป็นการแสดงศักยภาพทางความรู้ของเราให้เขาเห็นอีกด้วย